สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ 1 บาทก็ซื้อของได้นะครับเป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคา1 บาทที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะจ๊ะกับสไลม์ดูดฝุ่นราคา1 บาทนะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจลดูดฝุ่นนะครับก็เอาไว้นะครับสำหรับเรื่องการดูดฝุ่นนะครับก็คือว่าเราจะต้องแกะนี่มาก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มันนี่ตรงที่แกะนะเห็นไหมแล้วก็แกะมาก่อนนะครับ นี่จากนั้นนะครับมันก็จะเป็นก้อนๆนะครับคล้ายๆแบบดินน้ำมันนะครับ ตึ๊ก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 ออกมามามา นะครับปึ๊บ โอ้ <laughs> นี่จ้าอย่างนี้ปุ๊บแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ นะครับ แล้วก็ลองเอามานวดกันก่อนนะครับนวดให้มันเป็นก้อนก่อนนะจ๊ะนี่นะครับปึ๊บเพราะอยู่ในนั้นอ่ะมันจะอยู่เป็นแบบอะไรเป็นซองอ่ะมันจะยังไม่เป็นก้อนเราก็นวดนวดนวดนะครับให้มันเป็นก้อนก่อนนะครับเพื่อให้พร้อมใช้งานนะจ๊ะนี่พอเป็นก้อนพร้อมใช้งานอย่างนี้ใช่ไหม เห็นนี่ไหมจ๊ะ คีย์บอร์ดมันจะมีฝุ่นใช่ไหมครับมันก็แปะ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  นะครับ จะใช้เป็นคีย์บอร์ดหรือใช้ในรถก็ได้นะครับก็แปะแปะแปะไปและคราบฝุ่นนะครับที่มันอยู่ในคีย์บอร์ดเนี่ย หรือในตามรถนะครับมันก็จะออกมานะจ๊ะความจริงอ่ะเขาจะแปะอย่างนี้ออกมาแปะอย่างนี้ดันออกมาเนี่ยแล้วเห็นไหมฝุ่นมันก็จะติดอยู่ใน ไอ้ตัวนี้นะครับสไลม์เจลดูดฝุ่นของเรา นี่ปุ๊บจิ้มเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บลงมาปุ๊บมันก็ดึงออกมา นี่มันออกมาอย่างนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่แล้วคุณดูเลยครับเห็นไหม นี่จ้าฝุ่นก็จะติดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับไอ้ดำๆนี่คือฝุ่นนะครับที่ลงไป แปะออกมา อย่างนี้ แล้วก็ปุ๊บดึงออกมา เห็นไหมครับฝุ่นก็จะออกมาโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็ซื้อมาทดลองนะครับกับราคา1 บาทนะครับถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้นี่เห็นไหมฝุ่นออกมาเยอะเลยฝุ่นออกมาเยอะเลยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ดีนะใช้ได้ดีนะกับของตัวนี้นะครับแต่ว่าเวลาใช้สักระยะก็อย่าลืมนะครับมาปนปนเงี้ย ก็ตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับฝุ่นเนาะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะครับก็คือว่าประมาณว่าถ้าเกิดฝุ่นมันเต็มแล้วอะเราก็จะเอาฝุ่นออกมาไม่ได้นะครับวิธีการใช้ตัวนี้นะครับคือแปะตามที่เบี้ยนบอกอะราคานี้พอเห็นไหมครับไอเนี้ยอันนี้ไม่โดนฝุ่น อันนี้พอโดนฝุ่นแล้วมันก็จะมากขึ้นนะครับพอมันดำนะครับเราก็ค่อยทิ้งนะจ๊ะเห็นไหมเนี่ยโดนฝุ่น จืดนะ <laughs> นี่ครับโอเคนะครับ แต่ตัวเนี้ยกลิ่นค่อนข้างที่จะแรงไปหน่อยนะครับมันก็สมควรกับราคา1 บาทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นของที่ดีๆนะครับมันก็จะมีความเหนียวมากกว่านี้ไอ้นี่ก็ถือว่าแบบอะไร ยังไม่เหนียวเท่าไหร่นะถ้าเกิดคุณซื้อของแพงๆไอ้ราคา10กว่าบาทนะครับหลัก10อ่ะ49 บาท59 บาทนะครับเจลมันจะดีกว่านี้นะครับแต่ว่านี่เทียบกับซื้อราคาไง1 บาทก็ถือโอเคเนี่ยแล้วก็ มันจะมีความ อะไรยุ่นๆติดมือพี่อั้นมาด้วยนิดนึงอ่ะแต่ว่าถ้าของพวก แพงๆนะครับ69 79เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีติดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้เนี่ย เทียบกับราคา1 บาทก็ถือว่าใช้ได้ครับโอเคคุ้มอยู่คุ้มอยู่เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เคยใช้ของที่มันดีกว่านี้ไงมันจะใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็แบบว่าไม่มีอะไรแบบเหนียวๆแบบคล้ายๆดินน้ำมันติดมาด้วยนะครับแต่ว่าของก็ตามราคาครับตามราคา <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับใช้เสร็จแล้วก็ไปล้างมือนะครับไปล้างมือเอาโอเคครับก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ถ้าเกิดเทียบกับ ซื้อช่วงลดราคา1 บาทมาก็โอเคถือว่าได้อยู่นะได้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> โอเคครับพี่โอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวใครสนใจพี่ก็ทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็ซื้อให้ทันช่วงที่มันโปรโมชั่นเหลือ1 บาทนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของราคา1 บาทนะครับแบบว่าอะไรแป๊บเดียวอ่ะมันเปิดเปิดปิดปิดนะครับมันไม่ได้1 บาทแบบเป็นเดือนๆเหมือนสมัยก่อนนะเมื่อก่อนอ่ะมันเป็น1 บาทประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้แบบ1 บาทแบบแป๊บเดียวอ่ะ <laughs> เนี่ยหล่นละหล่นละนะครับก็มาขยุ่มขยุ่มแล้วก็แบบใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่ามันมีอะไรเหนียวมือนิดนึงอ่ะแต่ไม่เป็นไรใช้สบู่ล้างก็ออกนะครับโอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ